ไม่เคยคิดว่าจะมาทำงานการเมืองได้ คนส่วนใหญ่อะคิดว่า การเมืองแม่งต้องใช้เงิน คนที่สนใจการเมืองคนที่จะมาเล่นการเมืองจริงเขาก็จะพูดอย่างนี้ตลอดเลย การเมืองมันต้องใช้เงินนะมันต้องใช้ทุนนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่มองว่าจำเป็นพี่เข้าใจเข้าใจในบริบทของคนเมื่อก่อนเนี่ยนะเข้าใจใน ว่าทำไมเขาถึงต้องใช้เงินกัน แต่ณปัจจุบันเนี่ยพี่ว่าคนตื่นรู้ว่ะคนเข้าใจอะไรมากขึ้นอะ ชื่อปีชาลอดคำครับ อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นพ่อค้าตลาดนัด ขายผลไม้แช่อิ่มและฝรั่งแช่บ๊วยนะครับ ปัจจุบันอยู่ทีมก้าวไกลบ้านโป่ง เป็นทีมอาสาสมัครครับช่วยกัน หาผู้สมัครเลือกตั้งท้องถิ่นทุกระดับ อยากให้พวกเราช่วยกันมาทำงานการเมืองตรงเนี้ย ให้เป็น ให้เป็นอาชีพของให้ให้เป็นการเมืองของประชาชนคนธรรมดาอย่างเราจริงๆครับ ใครๆก็ทำได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนมีเงินมีทองคนมีหน้ามีตาบางคนอาจบอกว่า ไม่มีความพร้อมในการทำงานการเมือง ต้องให้เราพร้อมกว่านี้ก่อนถึงจะทำงานการเมืองได้มันเป็นความคิดที่ ที่ผิดนะครับเป็นความคิดที่เป็นของนักการเมืองรุ่นเก่าเนาะ ถ้าเราเป็นคนณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเห็นความเดือดร้อนของ ของ คนทั่วไปความเดือดร้อนของ ผู้คนมากมายนะครับ เราก็มาช่วยกันทำทำงานการเมืองให้เป็นเรื่องของ ของคนธรรมดาอย่างเราครับ ถามว่าตั้งแต่มาทำงานกับ ทีมก้าวไกลมีผลกระทบต่องานประจำไหม ก็ไม่มีนะ เพราะว่าเราแบ่งเวลาถูกเราแบ่งเวลาที่จะมาทำงานกับพรรคแบ่งเวลาที่เหลือ ต้องทำงานเราเป็นหลักก่อนแล้วเนาะเราค่อยมีเวลาว่างเราค่อยมาทำงานกับทีม ถามว่าจะให้เรารอให้เรารอจนมีเวลาว่างให้เราพร้อมจริงๆอะ การทำงานการเมืองอะถ้ารอเวลาพร้อมจริงๆอะมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ เพราะความเดือดร้อนของประชาชนทั่วไปอะมันมีทุกวันเนาะมันมีทุกวันความเดือดร้อนของตัวเราเองนี่แหละมันมีมาทุกวันอะ ถ้าเรารอให้พร้อมก่อนแล้วมาทำอะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก เราไม่มีเวลานั้นหรอกที่จะพร้อม เราต้องทำเลยอะ เราต้องวิ่งชนกับมันเลย ต้องมาช่วยกันเลยครับ ทำไมเราต้องเชิญชวนคนมาสมัครสทบ้านโป่ง เพราะเราเชื่อว่าคนบ้านโป่งคนธรรมดาอย่างเรานี่แหละ ที่เป็นคนบ้านโป่งถึงจะรู้ปัญหาของคนบ้านโป่งจริงๆ